ไหนใคร ใครเนี่ย
Indy
เออ ท่องกอเอ๋ยกอไก่ให้ฟังหน่อย
ยะมามี่
อืมกอเอ๋ยกอไก่ดิ ขอไข่อะ ขอไข่
เธอเลยรู้เลยเรา
ขอขวด
ทั้งเรา
คอควาย
ข้างหน้า
คอคน
ถึงขัง
คอระฆัง
ข้างขวา
งองู
ข้างขวา
ข้างฝา งองู
งูกังงูไก่ก้า
<laughs> ชอชิงอะ
ตีตั้ง
ชอช้าง
ที่วิ่งหนี
ซอโซ่
วิ่งหนี
ซอโซ่ ซอโซ่อะไร
จิ้ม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 
ไม่ให้จิ้มซอโซ่อะไร
แต่เริ่มดีอ่ะ
แล้วอะไรต่อ
จอโจ้เริ่มดีอ่ะ
แล้วอะไรต่อ
ฮี
ชอกระเชยอะ
กูกัน
ยอหญิง ยอหญิง อุ๊ย ยอหญิงอะไร อย่าเกเร ยอหญิงอะไร ยอหญิงโส โอ้ไม่ได้เรื่องละ ยอหญิงอะไร เร็วๆสิ ยอหญิงโสภา รอจุฬาเอ้ยไม่ใช่ ชอชนะโอ๊ยฮอนกฮูกอะ
ทั
ตาอะไร
ตา
ตาโต
ทัต้อย
ไม่ใช่ ปอปลา
ปะปาตาคม
อ๋อ
ปะปาตา
ลอลิงอะ
เราจริงไก่เรา
ลอลิง Indy สิ โอ้ย